สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์ค่ะ วันนี้เราก็จะมีเว็บดีๆมาเสนอคือเว็บยี่กี ซึ่งถ้าใครมี user ของสามารถเบ็ดอยู่แล้วอ่ะ สามารถ login เข้าไปเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักหน้าตาของเว็บกันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นยอดเงินในเครดิตที่เรามีนะคะ แล้วข้างล่างนี้จะเป็นต้นทุนกำไรความเสี่ยงต่างๆ นี่ค่ะ เราเริ่มต้นชิปเราเลือกราคาได้เลย ตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทห้าสิบถึงร้อยนะคะ แต่เราเลือกห้าบาทนะคะรอบนี้ และนี่กำไรค่ะ เราตั้งค่าได้หมดเลยจนถึงหนึ่งร้อยบาท เราเลือกห้าสิบค่ะ ต่อไปจะเป็นการจำกัดความเสี่ยงของทุนค่ะ เราเลือกห้าสิบบาทเช่นกัน กดยืนยันเลยค่ะ กดยืนยันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบยี่กีที่บอทจะเล่นให้นะคะ เหลือเวลาอีกสองนาทีห้าสิบกว่าๆนะคะ ตอนนี้บอทก็กำลังทำงานอยู่ค่ะ อันนี้ราคาต่อไม้ต้นทุนกำไรเป้าหมายของเรา แล้วก็ความเสี่ยงของเงินนะคะ เขาก็จะสุ่มตัวเลขมาให้เลยในรอบนี้ นี่ค่ะ หน้าตาที่หมุนๆอยู่ก็แสดงว่าบอทกำลังทำงานอยู่นะคะ อันนี้ผลการเดิมพันค่ะ ถ้าสมมติเราเดิมพันไปแล้วผลจะแจ้งที่หน้านี้นะคะ ผลยี่กีวันนี้ก็คือทั้งหมดที่ออกมาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสามรอบนะคะ เรารอบอททำงานกันเลยค่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้กำไรเราเข้ามาแล้วนะคะ หกร้อยสิบห้าบาท นี่ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงไปดูข้างล่างกัน นี่ค่ะ จะขึ้นปุ่มเขียวๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าผลยี่กีที่เราแทงไปมันเข้านะคะ นี่เลย เดิมพันไปสองร้อยแปดสิบห้าบวกมาหกร้อยสิบห้าบาท คือบอทจะดำเนินการให้เองเลยนะคะ ไม่ต้องกดเลือกตัวเลขใดๆเลย
A few minutes later.
นี่ค่ะ กำไรมาอีกแล้ว กราฟขึ้นสูงมาแล้ว นี่ค่ะ เงินกำไรเข้ามานะคะ กราฟก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นปุ่มเขียวอีกแล้วค่ะ แสดงว่าเลขเราเข้า ผลการเดิมพันเนี่ยค่ะ เข้ามาแล้ว
A few minutes later.
ตอนนี้เราปล่อยไปสิบรอบนะคะ เป็นรอบที่หกสิบแปดแล้ว กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยังไม่ยังไม่เท่ากับกำไรที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าเงินกำไรก็บวกมาเรื่อยๆ มีเสียบ้างได้บ้างค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะได้ เราเสียไปแค่สามครั้งค่ะในสิบรอบ ก็ถือว่าเป็นบอทที่น่าสนใจนะคะ ถ้าใครอยากได้บอทนี้หรือขอบอทยี่กีนี้ก็ทักมาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด แอท สามารถโปรนะคะ นอกจากจะมีเว็บบอทนี้ แล้วก็ยังมีกลุ่มวางหวยดีๆด้วยนะคะ หน้าตาบอทก็จะเป็นแบบที่เราเปิดให้ดูเลยค่ะ เล่นง่ายๆเอง แค่ใช้ user ของสามารถเบ็ดเข้าไปได้เลย แล้วก็ไม่ต้องวางเลขเองด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วเราสามารถกดหยุดพักได้ หรือว่าจะกดข้ามขั้นตอนไปได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร